อลงกรณ์รักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.จี้ สว.ให้มีสปิริตประชาธิปไตยพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งสิทธิและความชอบธรรมจัดตั้งรัฐบาล วันที่ 4 มิถุนายน 2566 นายอลงกรณ์ พลบุตรรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ปชป.โพสต์เฟซบุ๊กกล่าวถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีว่า สปิริตประชาธิปไตย Spirit of Democracy ประชาธิปไตยเป็นระบอบการเมืองการปกครองที่เรียบง่ายและมีสปิริตประชาชนเลือกตั้งเสร็จ ใครชนะก็เป็นรัฐบาลใครแพ้ก็เป็นฝ่ายค้านพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งได้เสียงอันดับหนึ่งมีสิทธิ์และความชอบธรรมในการจัดตั้งรัฐบาลโดยต้องรวมเสียงให้ได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร แต่ถ้าทำไม่ได้ก็เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยอันดับ2และพรรคภูมิใจไทยอันดับ3ในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปผมหวังว่าวุฒิสมาชิกจะสนับสนุนแนวทางนี้ของสภาผู้แทนราษฎรในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเมื่อจัดตั้งรัฐบาลได้มีนายกรัฐมนตรีแล้วก็ให้ทำงาน4 ปีฝ่ายค้านทำหน้าที่ถ่วงดุลตรวจสอบรัฐบาลแต่ละฝ่ายมีโอกาสทำงานเท่ากันในการพิสูจน์ผลงานแล้วตัดสินด้วยคะแนนเสียงของประชาชนในการเลือกตั้งครั้งต่อไปประชาธิปไตยต้องมีสปิริตรู้แพ้รู้ชนะเหมือนแข่งกีฬาถ้าเราไม่ยอมรับผลการเลือกตั้ง แล้วเราจะให้ประชาชนมาออกเสียงลงคะแนนทำไมการยอมรับผลการเลือกตั้งเป็นหลักการสำคัญในระบอบประชาธิปไตยที่น่าวิตกคือมีการปล่อยข่าวเฟคนิวส์ข่าวดีลลับข่าวฐานทัพอเมริกันข่าวอเมริกาหนุนหลัง ข่าวรัฐบาลแห่งชาติข่าวเลือกตั้งโมฆะมีคลิปปลุกระดมสร้างความเกลียดชัง มุ่งดิสเครดิตฝ่ายตรงข้ามออกมาถี่ยิบทั้งในสื่อหลักสื่อโซเชียลเหมือนการปลุกผีคอมมิวนิสต์ในเหตุการณ์ 6 ตุลา 2519 ข่าวสารเหล่านี้ สร้างความแตกแยกในบ้านเมืองไม่เป็นผลดีต่อประเทศชาติอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยประชาธิปไตยไม่ได้สร้างด้วยความเกลียดชังแต่สร้างด้วยการเคารพในความเห็นต่างอย่างมีเหตุผลด้วยสันติวิธีและขันติธรรมการเปลี่ยนผ่านอำนาจจากรัฐบาลหนึ่งสู่อีกรัฐบาลหนึ่งควรเป็นไปโดยราบรื่นและรวดเร็วประเทศกำลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจอย่าซ้ำเติมด้วยวิกฤตการเมืองหนทางเดียวคือช่วยกันทำให้ประเทศของเราเดินไปข้างหน้าตามครรลองของระบอบประชาธิปไตยครับ